เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ป๊า ดูแปลกตา กลับมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องครับ สวัสดีนะครับ ต้อนรับสู่แซบเสย Official อีกแล้ว มื้อนี้พาเฮ็ดกินยามเช้าครับ ฟังเสียงป๋าแจ๊คได้ อาการบ่ดี <laughs> ติดหวัดเจ๊โซดา โอ้ย เลยอยากได้เป็นหยังเผ็ดๆ จัดจ้าน กระแทกปากสักหน่อยครับ ก็เลย <coughs> มีวัตถุดิบอย่างหนึ่ง ให้ทายอะไรเอ่ย <laughs> กระเพาะหมูครับพี่น้อง กระเพาะหมู แต่ว่าป๋าแจ๊คต้มไว้แล้ว เดี๋ยวกะสิหั่น มื้อนี้สิผัดกะเพรากระเพาะหมูครับพี่น้อง ว้าย แอมไข่ดาวจักหน่อยเนาะ อยากได้หยังเผ็ดๆ เอา ก่อนเริ่มลงมือครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ Please กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ FC ทางต่างประเทศพร้อมกด Subscribe ให้นำ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ไป ลงมือเลยพี่น้อง ขอเวลาหั่นจักหน่อยนึงครับ เดี๋ยวขอเตรียมความพร้อมแป๊บนึง แล้วเราไปลงมือเฮ็ดนำกันครับ ไป ลุยเลย เตรียมกระเพาะหมูครับพี่น้อง ปกตินี่กระเพาะหมูนี่ก็เห็นเขาเฮ็ดต้มเลือดหมูครับ ป๋าแจ๊คต้มไว้แล้ว สิได้ลื่นๆ อ่อนๆ แน่ เฮากะหั่นคล้ายๆ ต้มกระเพาะหมูเลยครับ หั่นประมาณนี้เลย เพื่อจะเอาไปผัด ขอหั่นสักครู่นะครับ สิได้โขลกพริกโขลกกระเทียมไว้ให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันตอนผัดพุ้นละครับ มาครับ หลังจากเตรียมความพร้อมแล้ว เฮามาลงมือผัดด้วยกันเลย ลงมือพี่น้อง ลงมือ โอ้ มันหยังหล่นเมื่อกี้นี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย กระเพาะ ผัดกะเพรากระเพาะหมูครับวันนี้ ใครไม่ทำ ป๋าแจ๊คทำ <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็ถ้าชิมนำกันครับ โอ้ย มือกะสั่น ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับ เลยอยากได้อะไรจัดจ้านมากระแทกปาก แล้วล่ะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ โอ้ จานใหญ่ โอ้ย เซิงกลางกล้องอยู่บ่ล่ะ <laughs> กะเพรากระเพาะหมูครับ งานนี้มีอร่อย เบิ่งไปเบิ่งมาหน้าตาก็คือกะเพราปลาหมึกอยู่นะครับ ไป ก่อนลงมือกินครับ ฝากอีกจักรอบเนี่ย กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สิอิ่มก่อนแต่ยังบ่ได้นั่นแหละล่ะ ไปพี่น้องลงมือ คือเก่ากับผักแอมเป็นแตง แถมไข่ดาวพร้อมมื้อนี้ จัดจ้านกระแทกปาก เนื่องจากกระเพาะต้มไว้แล้วครับ ก็เลยบ่เหนียว นึกว่ากะเพราปลาหมึก กรึบกรึบ กรึบกรึบ ต้มไว้ไม่นาน คักเลย เอานำกันครับพี่น้อง พริกน้ำปลาไม่ต้อง ระดับป๋าแจ๊คเห็นจัดจ้านถึงอยู่แล้ว เอ็ม <laughs> อากาศเปลี่ยนครับ สกลอากาศเปลี่ยน หนาว ติดหวัดเจ๊โซดามาครับ ท่านผู้ชมที่เคารพเลิฟ ดูแลสุขภาพนะครับ กระตับกับไข่ดาวคือมาเข้ากันแท้ล่ะ คือคักเลยเนาะ เจาะไข่แดงนัวๆ ไข่แดง ฝากร้านอาหารตามสั่ง สงสัยเฮ็ดให้กินได้อยู่บ่เนาะ เมนูนี้เนาะ กะเพรา กระเพาะหมู เบิ่งไข่แดงเยิ้มๆ ไข่แดงเยิ้มๆ โอ้ย ไข่แดงเยิ้มๆ ไข่แดงเยิ้มๆ ได้ ติดมุมปาก ก่อนออกไปเลาะเบิ่งงานครับ อยากกินหยังเผ็ด หมากพริก แซ่บ คืนนี้เฮ็ดกินแต่เฮิง อาหารเผ็ด ลงเฮาดัง พอดีช่วงนี้มีกีฬาตำบลครับ น้องๆ ก็อยากให้ไปซอย อยากได้ป๋าแจ๊คไป ผู้เฒ่าก็สิมีแฮง กระตับไข่ดาวเข้าไปแฮงคัก พรุ่งนี้ครับ มื้ออื่น ทีมงานเมียจ่มมีโปรแกรมสิพิปลา ปลาค่อใหญ่ เพิ่นว่าสิไปเก็บตกบ่อ 8,000 ครับ กับบ่อช่างเหยี่ยวชาแนล กดติดตามไว้นะครับ เพื่อสิบ่พลาด หมากแตงก็หวานจ้วยๆ ฮะ เจโซดามาส่ง คือกินแซ่บนะครับมื้อนี้ ว่าตักพะโล้ให้ท่านผู้ชมซื่อๆ สงสัยสิบ่หมดคือเก่า กรึบกรึบกรึบ แตงกวาผักตัดเลี่ยน เผ็ดที่สั่งเลยนะ มาแซ่บของเรื่องเฮาดีกว่า เรื่องเฮาแซ่บกว่าหลาย กระเพาะล้วนๆ ปกติไปย่างมันก็สิกรึบกรับเหนียวหนึบหนับ ต้มแล้วเอามาผัดมันก็สิแบบพอดีเคี้ยวครับ บ่หยาบ บ่เหนียว แซ่บ ป๋าแจ๊คกินข้าวแซ่บขนาดนี้นะ แซ่บคือเก่า แถมอีกจักคำเนี่ย คือยังแซ่บแท้ล่ะ สำเร็จอีกหนึ่งเมนู ถ้ามีโอกาสอีก เฮ็ดกินอีกแน่นอนครับ เมนูนี้ แต่ก็คือแซ่บ อ่ะ ก่อนจากกันไป EP นี้ครับพี่น้อง อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสย Official แล้วก็ทีมงานเมียจ่มครับ EP หน้าสิพาไปกินหยัง EP หน้าสิพาไปเฮ็ดหยังครับ สิพาไปเบิ่งหยังกะกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป สำหรับที่ผ่านมาก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณกับกำลังใจและแรงผลักดันนะครับ กลับมาพบกับพ่อไทย EP หน้าครับผม สวัสดีครับ